ารถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกวันนี้เป็นเกมที่แพทสเตเดียมครับการท่าเรือ FC เปิดบ้านเจอกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ด ฝากไว้ที่บดินทร์จะทำชิ่งนะครับยังเก็บได้ครับ บอลที่กลางสนามครับ วัฒนา เปลี่ยนไปทางขวาแล้วครับ เข้ากลางมาครับสรวิทย์ กลับมาที่สรวิทย์พานทองอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยครับมีวัฒนาประคองนะครับเลือกเข้ามาตรงกลางครับวีระเทพป้อมพันธ์วีระเทพแม่จะไหลจังหวะนี้ครับโดน
กิเลนผยอง
โดยเฉพาะวันนี้ผู้มาเยือนนี่ขาดผู้เล่นตัวหลักหลายคนเลยครับ
ใช่ครับ3คนที่เป็นแนวรุกที่ฟอร์มดีครับ ไม่ได้เล่นเลยครับพิชาอุทราวิลเลียนป๊อปแล้วก็ซาดอมิซาเยฟครับ
ของฝั่งเจ้าถิ่นการท่าเรือนะครับเปิดเข้ามาจังหวะนี้ครับแล้วบดินทร์ผาลาจะยิงแต่แป๊กไปหน่อยครับโดนเคลียร์ทิ้งออกมา โอ้โหดูแกขยันครับแต่ว่าพอแปะอกปุ๊บเนี่ยวงศกรนี่บอลมันออกข้างไปแล้วล่ะครับ เปิดด้วยขวาลูกนี้ครับ เล่นเสาแรกอุ้ยแล้วเคลียร์มาแม่ยังมงเคลียร์มาได้ครับ เสาสองเป็นแถวสองเป็นใครครับแล้วหวดทิ้งออกมาก่อนครับฝั่งของเมืองทองอุ้ยแล้วลูกมันติดไซด์ก้อยนิดๆไม่ออกด้วยครับเอาละครับขึ้นมาแล้วครับสรวิทย์พานทองเปิดเข้ากลางจังหวะนี้แม่ลึกเกินไปครับสุดท้ายไปเข้าทองเนี่ยครับ
ครับ
ก็คือสุพรปีนะกาตาโพเนี่ยครับ เอาครับทุ่มขึ้นมาครับ เสียบอลไปแล้วครับมาใหม่ครับท่าเรือ ยังดักได้ที่กลางสนามแล้ววีระเทพวางตรงนี้ครับเอาครับไม่ล้ำด้วยครับ มาพร้อมกับเสียงเฮที่แพทสเตเดียมครับ
นี่ครับแดเลฟ้องเลยครับบอกว่า
ผ่านไปแล้ว15นาทีนะครับที่แพทสเตเดียมครับเกมยัง0-0ครับ
จังหวะนี้กระแทกก่อน
ดูจังหวะนี้ของเมืองทองเปิดมาได้เลยจะไขว้โอ้โหดูครับจะเล่นเสาแรกครับแม่สุดท้ายไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โหดูครับลวดลายลีลาบราซิลจังหวะหลอกของสุพรลูกที่สวยมากครับเปิดเข้ามาแล้วไขว้ด้วยขวาครับโอ้โห ต้องชมเลยครับลูกนี้เป็นลูกที่ ลวดลายได้ดีครับแต่ว่าบอลมันไม่ตรงกรอบครับเนี่ยครับ แล้วคู่ประกบก็เจ้าเก่าครับ
ติพงษ์เสลานนท์ครับ แล้วเปิดเข้าตรงกลางยังมงเที่ยวมาได้เอาแล้วครับจะสวนบ้างแล้วครับวัฒนา มาให้ที่สรวิทย์แกวางจังหวะนี้มาแล้วครับสหรัฐกัญญาโรจน์ครับสหรัฐตรงนี้ดวลกับปกรณ์ นี่ปกรณ์ต้องไปช่วยเกมรับแล้วไหลเข้ากลางมาครับเก็บได้ครับวงศกรอุ้ยโดนเคลียร์ทิ้งออกมาครับ
จังหวะนี้จะโต้กลับทำได้ดีครับแต่จังหวะสุดท้ายเนี่ยตัวผู้เล่นในแนวรุกมันน้อยเกินไปครับกิเลนผยอง
ถือว่าเกมนี้ลุ้นทุกนาทีจริงๆนะครับ ดูบรรยากาศในแพทสเตเดียมได้ครับคือหนาตาจริงๆแล้วเอาแล้วเปิดมาจะให้กับแดนเลแล้วโขกลูกนี้ครับโอ้โหดูครับแม่จะเล่นงานวรวุฒิศรีสุภาครับสุดท้ายยังคว้าไว้
โอ้โห ไขลูกนี้ยอดเยี่ยมครับ บอลเนี่ยตกพื้นครับแล้วจังหวะของเอเลียสดอลลอเนี่ยช้ากว่าแดเลครับคิดเร็วทำเร็วครับมงเลยครับกะให้มันหยดข้ามมือวรวุฒิแต่ว่ายังถอยมารับสบายครับวรวุฒิศรีสุภา
สำหรับสโมสรจากไทยครับดังนั้นเป้าหมายของท่าเรือนี้ก็คือการที่อย่างน้อยคือจบ1ใน2นะครับเพื่อการันตีการไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัติไปเลยครับ แต่ว่างานยังมีครับอู้แล้วดูนี้ขยันครับเอาละครับตรงนี้ครับเป็นสารัตกัญญาโรจน์แล้วจิ้มมาทางซ้ายสรวิทย์พานทองแม่โดนสกัดออกข้างไป
แล้วเมืองทองเล่นไปแล้วครับ
มาใหม่ครับวีระเทพป้อมพันธ์ นี่เป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งเลยนะครับ
ใช่ครับ
คืออนาคตไกลเลยครับวัย23 ปีครับ กลับมาใหม่ครับ ให้ไปที่วีระเทพแล้วในกรอบเขตโทษอู้แกคลึงแล้วจะตอกส้นให้กับไดสุเกะซาโตะนะครับโดนเคลียร์มาได้ แล้วดูความขยันครับของซิโก้ซัวเรสสุดท้ายเรียกฟาวล์
ครับแต่ว่า ถูกจับล้ำหน้าไปได้ครับ
นะครับบอลอยู่ที่สลิงคานครับวันนี้ก็ยังได้ออกสตาร์ทตัวจริงนะครับ จับคู่กับลูคัสโฮชาเหมือนเดิมครับอู้แล้วจ่ายไม่ดีครับสลิงคานโอ้โหยังดีครับ แม่บอลยังมาเข้าทางของวีระเทพครับเปลี่ยนไปทางขวาแล้วครับ เอาละครับเติมขึ้นมาครับแบ็คขวาสุพรไหลจังหวะนี้แดนเล่โดนรุม2แล้วพลิกมาได้ครับแดนเล่อู้จะไถไปครับแม่ยังดีว่าศิวกรมาช่วยได้ครับ
วันนี้นี่โดดเด่นทั้งรับลุกเลยครับศิวกรจักขุประสาทครับกับทีมของการท่าเรือครับ
เอาครับเป็นช่วงเวลาของผู้มาเยือนบ้างนะครับกิเลนผยองครับเปิดเข้ามาจังหวะนี้แล้วบอลตกสุดท้ายเข้ามือของวรวุฒิศรีสุภา ถือว่าตัวที่หายไปนี่ตัวหลักทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ครับ
ลูกนี้ยังวนมาสวยครับครับกลางสนามอู้แกสู้ดีจริงๆครับสรวิทย์ผ่านทองคืนกลับไปไหม ไปไม่ได้ก็ตั้งกันใหม่ครับ มาที่สริงคารพรหมสุภะ มาทางซ้ายครับ วีระเทพเล่นง่ายๆครับ กลับไปที่วัฒนา คือพอกลับมาก็สวมปลอกแขนกัปตันทีมตัวจริงนะครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าไม่ได้ลงนี่ก็จะเป็นดันเลครับ ครับไปตั้งกันใหม่ทางขวาครับที่ลูคัสโฮชา
บอลของ SG เมืองทองก็ไม่ได้เร่งจังหวะอะไรนะครับพวกเขาต้อง รอบคอบพอสมควรครับกับการขาดผู้เล่นตัวจริงในแนวรุกไปค่อนข้างเยอะครับวันนี้
แต่ถ้าพูดถึงในแง่การลุ้นพื้นที่ AFC Champions League นี่เมืองทองต้องชนะเท่านั้นครับ
นะ ซาโตะนะ
และชื่อแกก็ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะฮะ
ใช่ครับ
นะครับยังเก็บได้ครับเมืองทอง สาโตะคืนกลับไป แล้วเล่นยากเสียบอลไปแล้วครับอดิศักดิ์เข้ากลางไปจะเบิ้ลให้กับไซคิโอซัวเรสโดนเคลียร์ทิ้งออกมา แล้วยังเก็บได้ครับฝั่งผู้มาเยือนครับแล้วเล่นกันสวยครับจังหวะนี้ออกมาทางซ้ายครับสรวิทย์พานทอง มีเติมแลบมาจ่ายไม่ดีครับเป็นในสภาพทีมที่ถือว่าขาดเยอะด้วยนะครับในเกมวันนี้ที่แพทสเตเดียมครับเปิดเข้ามาเอาละครับวรวุฒิต้องปัดแล้วบอลยังไม่ออกเอ้าอุ้ยแล้วโมโหเนี่ยครับหันหลังโมงเลยครับสุดท้ายยังเคลียร์มาได้ครับ
โอ้โหเอาอีกแล้วครับมิติใหม่แห่งการมงครับแดเลครับ
แต่ว่ายังเป็นบอลของผู้มาเยือนครับวัฒนาอุ้ยแล้วยกลูกนี้ในกรอบเขตโทษวัฒนาอุ้ยแล้วล้มลงไปผู้ตัดสินว่าไงครับไม่มีเสียงนกหวีดครับเกมเดินต่อครับแม่วัฒนาพายนุ่มเนี่ยล้มลงไปครับแล้วปกรณ์ปล่อยออกข้างไปเลยครับ
กัปตันไม้ครับ โอ้โหกุมเข่าป้อยๆเลยครับ ผู้สินอาจารย์มงคลชัยเพชรศรีครับบอกว่าใจเย็นครับทุกท่าน
วัฒนานั่นแหละครับที่สวมปลอกแขนแล้วล้มเอง เนี่ยครับ
โดนซิโกโซเรสสกิดนิดนึงครับจังหวะต่อเนื่องเนี่ยไอศักดิ์ไกรสอนเนี่ยไม่โดนนะครับ แต่ต้องดูครับว่า VAR มีหรือเปล่า
เจนนะครับคือจังหวะที่2นี้ไม่โดนแน่ๆครับ
ใช่ครับ ต้องกระตุ้นลูกทีม
อาจจะได้เห็นนักเตะไทยยิงถึง2หลักนะครับ
ครับ
อดิศักดิ์นี่ประตูที่7ไปแล้วครับ นะครับบอลตรงกลางสนาม สุดท้ายโกซุนกิ
โวยไปก็เท่านั้นครับเกมเล่นไปแล้วครับ
ต่อหน้ากองเชียร์ของท่าเรือแล้วเปิดมาจอนี้แม่นด้วยปกรณ์เอาแล้วครับเอาชนะซาโตะได้ปกรณ์เข้าซ้ายแล้วกดซ้ายลูกนี้ติดบล็อกครับ แม่เป็นสลิงคานมาบล็อกได้แล้วสุดท้ายปกรณ์ไปทำฟาวล์ครับจังหวะนี้ แล้วมาศิวกรทิ่มมาจังหวะนี้เอาครับอดิศักดิ์ไกรสอนครับ อดิศักดิ์เข้าขวาลูกนี้ล็อกเจอกับสลิงคานคืนกลับมาอุ้ยดูครับมันสั้นเกินไปแล้วครับ
โอ้ลงมาช่วยเกมรับได้ดีครับสารัชกัญญาโรจน์ครับ
สารัตเปลี่ยนแกนไปทางขวาเลยครับสวยด้วยครับ คือเกมนี่ก็ยังคงมีประตูต่อไปนะครับไม่เคยจบ 0-0 ครับไหลมาครับดันเลทีนี้เปลี่ยนคู่ดวลครับเป็นวรวุฒิบ้างครับ ก่อนหน้านี้เป็นเควินโอ้แล้วล็อก ดูครับแกเล่นมุมคงเจอกับวรวุฒิสุดท้ายไม่ได้อะไรอีกแล้วรอบนี้เจอวรวุฒินามเวทครับสุดท้ายไม่ได้อะไรครับ
นี่ครับก็พยายามจะเอาชนะคู่ประกบอย่างวรุษนามเวชครับสุดท้ายแตะออกหลังไปเองแล้วก็ล้ม
แต่ถ้าสดล่ะครับรู้เลยครับ มาที่เอเลียสดอเลาะแน่ๆครับ หาครับบอลตั้งกันใหม่ครับกลางสนามครับวัฒนาพลายนุ่ม เปลี่ยนมาทางซ้ายบ้างครับ ออกมาที่ไดสุเกะซาโตะคืออย่างที่บอกไปครับแบ็กสองข้างเมืองทองต้องเติมมากกว่านี้อู้แล้วโดนเกี่ยวล้มไปแล้วครับสารัตกัญญาโรจน์ครับ เนี่ยครับ คือสลับ
โอ้โหโดนลุมแบบนั้นครับ
แม่เราได้เห็นภาพดันเลนี่เล่นแบบนี้หลายจังหวะอ้าวแล้วจังหวะนี้เควินจับไม่ดีสุดท้ายเป็นเหนียวล้มครับเสียฟาวไปครับ แม่ open play นี้อาจจะ ยังทำอะไรไม่ได้ครับแต่ว่าได้ลุ้นจากลูกฟรีคิกแบบนี้ครับ
จังหวะนี้จับแล้วมันมาเล่นต่อช้าเกินนะครับสารัชจะถึง
ครับในกรอบเขตโทษครับแต่ว่าจะเป็นซ้ายของสรวิทย์พานทองหรือเปล่าครับ นั่นโอ้ยมีหลอกครับ แล้วสุดท้ายสรวิทย์เปิดมาโอ้โหครับนี่สูตรไหนครับเนี่ยสุดท้ายตรงกรอบด้วยครับแต่ว่าเนี่ยครับบอลจะถึงบดินทร์อยู่แล้วครับแต่ว่าไดสุเกะซาโตะคนนี้ครับยังช่วยไว้ได้ครับ
ถือว่าแก้ตัวได้ครับจังหวะที่เสียบอลเมื่อสักครู่ครับซาโตะโอ้โหแล้วเปิดจังหวะนี้สวยเลยครับ
เราแม่นด้วยครับมาที่สหรัฐกัญญาโรจน์ครับทางซ้ายสหรัฐเลี้ยงจี้ใส่เอเลียสดอลลออุ้ยตัวแกเล็กกว่าเยอะครับต้องถอยมาก่อนครับแล้วเปลี่ยนแกนมาตรงกลางครับ ยังเก็บได้ครับ เนี่ยครับล้มคว่ำไปแล้วครับวงศกรตัวหลักของฝั่งเมืองทองครับเอาครับดันเลครับ บดินทร์ครับลงมาช่วยได้ ศิวกร ชิงกันสวยครับเอาละครับอดิศักดิ์ไกรสอนมาแล้วครับทางซ้ายวิ่งกวดมากับสริงคานทันครับและเคลียร์ออกข้างไปเลยครับ
ดีครับ สกไกรสอนครับแต่ว่าเป็นคนนี้ครับ
เกมเดินกันต่อครับ
แต่ถ้าดูจากภาษากายของวัฒนาก็ชัดเจนนะครับ เจ้าตัวก็ไม่ได้ยืดแขนออกมานะครับก็ VAR มองว่าไม่เป็นจุดโทษนะครับเล่นกันไปนะครับ
แล้วดูครับเมืองทองเล่นกันหน้ากรอบครับมีเสียวเหมือนกันครับ เอาครับเข้ากลางมาครับวัฒนาพลายนุ่ม เล่นง่ายๆตรงนั้นไหลต่อมาครับวงศกรเบิ้ลมาที่สรวิทย์พานทองครับแล้วจะเปิดมาทางขวาดาเลไหลต่อครับสุพรปีนักกาตาโพเปิดลูกนี้แม่มันง่ายเกินไปแล้วครับแม่ก็วรวุฒิ
ข้อไม่พอครับ เอามือวรวุฒิสบายๆ
แล้วครับในมุมของเมืองทองเองก็ตามหลังสกอร์เดียวนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ หมาใหม่ครับ วีระเทพป้อมพันธ์ ย้อนกลับมาครับวัฒนาไปทางซ้ายแล้วครับ กลับมาตั้งกันใหม่วีระเทพเข้ากลางไป สาโตนี่ก็ขึ้นสูงเลยครับโอ้โหแล้วตรงนี้จะแม่พยายามจะเล่นคลึงตรงนี้ครับ แล้วล็อก พยายามจะฝ่าเข้ามาดันเลล้มคว่ำไปผู้ตัดสินไม่เป่าครับ <laughs> ไม่มีอะไรครับมีจะเล่นเองครับสุดท้ายไม่ผ่านครับเนี่ยครับจริงๆมีเซโยซัวเรสมาประคองให้อยู่แล้วครับ
จังหวะที่จะโต้กลับครับ
แล้วดูเมืองทองไปเล่นกันหน้ากรอบเขตโทษตัวเองครับ <laughs> ยังเคลียร์ได้ วงศกรครับไปทางซ้าย วงศกรตั้งกันใหม่วัฒนา คือตอนนี้บอลมันไม่นิ่งแล้วครับมาแล้วครับสรวิทย์พานทองสรวิทย์พลิกได้เอาแล้วครับเลี้ยงมาตรงกลางสรวิทย์แล้วเติมมาครับทางขวาสุพรปีนะกาตาโพกดลูกนี้โอ้โหครับทางเสาไปนิดเดียวเท่านั้น
กาตาโพครับ ดูครับจังหวะพามาของสรวิทย์ทำได้ดีครับเนี่ยดึงผู้เล่นท่าเรือไปหมดเลยครับแล้วสุพรมีช่อง แต่ยิงตรงนี้เนี่ยมัน ไต่หลังเท้าติดไซก้อยออกหลังไปครับ
จริงๆทางขวานี่มีฤดูกาลนี้ก็ยิงไปแล้ว1ประตูในไทยลีกด้วยนะครับ
จังหวะนี้นี่เป็นจังหวะต่อเนื่องครับ เสียฟรีคิกไปครับซิโกโซเรสครับ โอ้โห เป็นเจ้าเก่าครับไดสเกะซาโตะดูครับจังหวะล้มตัวสกัดแล้วครับแล้วซัวเรสโอ้โห
เนี่ยครับ โอ้โหซัวเรส
ลอยข้ามซาโตะแต่มันไม่ข้ามครับ
แล้วผู้ตัดสินครับ ไม่ได้ให้ใบอะไรเลยครับ
ใช่ครับ
แม่ เอาครับ
เกมเดินต่อครับ
ก็เป็น ดุลยพินิจของผู้ตัดสินนะครับคุณมงคลชัยเพชรศรีล่ะครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าฟาวหนักๆกันนี้มันก็มีเช็ค VAR ใบแดงกันอยู่แล้วล่ะครับ
ใช่ครับ
เอาละมาแล้วครับคือแม่ครึ่งแรกเลือดแกมีครับแต่ว่าครึ่งหลังแกแม่มาครับเติมมาแล้วทางซ้ายสรวิทย์กดลูกนี้แม่ติดเซฟครับเอาละครับยังเก็บได้แล้วเดาะทีหนึ่งสหรัฐในกรอบเขตโทษคืนกลับมาโดนเคลียร์ทิ้งตูมาเลยครับ
โอ้โหจังหวะนี้ครับ ซาโตะกับสรวิทย์ครับเล่นกันได้ดีครับ
เมืองทองมีโอกาสเหมือนกันครับแต่ว่าจังหวะนี้ผู้ตัดสินปล่อยเกมไหลแล้วปกรณ์วางนะครับ
นี่ครับสตาฟของ SC เมืองทองนี่ลุกมาโวยเลยครับผู้ตัดสินอาจารย์มงคลชัยเพชรศรีครับดูครับจังหวะของสหรัฐโดนกระแทกตัวนี้ก่อนแล้วนี่ครับโกซุนกีครับเข้ามาด้านหลังใส่วัฒนาอีกรอบหนึ่งครับ จังหวะก่อนหน้านี้ครับซาโตะเล่นกับสรวิทย์ได้สวยเลยครับแล้วเข้าซ้ายด้วยครับตรงนี้เล่นการท่าเรือ FC นี่มาครบแล้วครับ ลูกนี้ถือว่าให้ดีครับแล้วเข้าซ้ายข้างถนัดด้วยครับสรวิทย์ ที่ไปหน่อยครับบอลออกข้างไปลูกทุ่มของเมืองทองไปเลย
หาครับบอลอยู่ที่สุพรครับ คืนกลับมาตั้งกันใหม่ ลูคัสโฮชา มีวัฒนามาประคองนะครับแล้วเลือกตรงกลางตรงนี้เบิ้ลมาครับ สวยเลยครับสรวิทย์ วงศกรอยู่ทางขวาไม่ให้สรวิทย์พานทองเปิดเอาแล้วสวยด้วยครับไปทางซ้ายแล้วครับเอาแล้วครับไดสุเกะสาตกกดลูกนี้แม่ตรงกรอบครับแต่ว่าวรวุฒิรับ
ขวาไปซ้ายทำได้ดีมากครับสรวิทย์พานทองให้มาซาโตะ จับแล้วนิติพงษ์ไม่เข้าก็ลองกดเลยครับบอล สงสัยต้อง <laughs> อย่าอมสักหลายห่อหน่อยครับโค้ชอูสรวุฒิตรีพันธ์ครับ
บรรยากาศที่แพสเตเดียมครับคือแฟนบอล หลายๆคนไม่นั่งนะฮะ
ใช่ครับ
<laughs> แล้วโดนบี้มาครับยังแกวมาได้ครับบอลอยู่ที่วงศกรชัยคุณเทวินครับ เปลี่ยนมาทางขวาสุพรเอาครับเบิ้ลสวยครับสรวิทย์พานทองครับทางขวาสรวิทย์มองหาดันเลกลับมาแล้วอุ้ยแล้วล็อกเข้าซ้ายลูกนี้ดันเลถึงอีกทีแล้วยิงอู้ติดเซฟครับไม่ได้ครับอู้เราไม่ได้ประตูตีเสมอครับเมืองทองครับ
ไปปะทะกันดูครับ บอลทางขวาได้สรวิทย์พันทองเนี่ยมองข้างในเห็นได้เลยคนเดียวก็ต้องปาดเข้าไปเลยครับด้วยขวาแล้วดูครับพิงตรงนี้หายไปเลยครับเอเลียสดอเลาะและไขว้เนี่ยยังดีว่า เอเลียสยังไปตามสกัดบอลตรงนั้นได้ครับโอ้ไดเลแกมหมุนสวยมากครับแต่จังหวะยิงเนี่ยมันเบาเกินไปครับเนี่ยครับ แล้วพอจะซ้ำก็โอ้โหนี่ครับมี
เอาครับบอลที่กลางสนามตวัดมาอีกทีคราวนี้ลึกไป เควินครับ โดนกดดันมาครับหวดทิ้งออกมาก่อน บอลยังไม่ออกด้วยครับ สุพร หลอกสวยเลยครับสุพรครับ ก่อนหน้านี้มีโอกาสได้ซัดไปทีด้วยนะครับบอลหลุดเสาไปครับเปิดโด่งไป
ครับ
โดนจิ้มหนีไม่ได้ครับ
คุณไม่น่าไปชมเขาเลยอะ
ครับ
ถ้าไปชมก็อาจจะเปิดแม่นก็ได้
น่าจะมีคนคิดเหมือนเราเยอะเหมือนกันนะฮะที่แพทสเตเดียมแหละครับคือฮาจังหวะที่หลอกอะครับ
ใช่ครับ และเสียงเบาลงจังหวะเปิดครับถือว่าทำได้ดีครับเซโกโซเรสครับจังหวะแตะผ่านผู้เล่น SG เมืองทองมาแต่ว่าเปิดไม่ดีครับ
ก็ถือว่าเมืองทองมาดีเหมือนกันนะครับครึ่งเวลาหลังเนี่ยครับมีโอกาส ถึงบอลทำเกมรุกใส่ครับแล้วจะพลิกอีกทีไม่ได้ โดนบังครับเป็นช่วงเวลาของกิเลนผยองบ้างครับ เข้าไปตรงกลางครับ วีระเทพออกไปทางซ้าย สลิงคาน
ตอนนี้กลายเป็นการท่าเรือ FC นี่ลงไปรับกันทั้ง 11 คนแล้วครับในแดนตัวเองครับ
เอาครับมาตั้งกันใหม่ครับวัฒนาพลายนุ่ม วัฒนาอุ้ยจังหวะนี้เข้ากลางสวยครับแล้วเปิดมาจังหวะนี้ทำชิ่งมาดันเล่เอาครับเบิ้ลมาทางขวาครับสุพรเติมมาครับสุพรเจอกับบดินทร์แม่ล็อกเข้าซ้ายไม่ถนัดคืนกลับมาก่อนครับวัฒนาพลายนุ่ม อู้แล้วลูกนี้วัฒนาจ่ายไม่ดีครับแม่สุดท้ายแต่ว่าบอลยังอยู่ที่หน้าปากประตูของท่าเรือสุดท้ายหวดทิ้งดีกว่าครับ ถือว่าขยับแล้วนะครับผู้มาเยือนครับกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ด
ส่งปรเมศ อาจวิไลในวัย 22 ปีครับเด็กปั้นของสโมสรเองครับลงมา
เอาละครับวีระเทพป้อมพันธ์ออกไปทางซ้ายครับเนี่ยครับลงมามีโอกาสเลยครับปรเมศล็อกเข้าขวาแล้วกดลูกนี้แม่ติดบล็อกครับโอ้โหลงมาสัมผัสแรกนี่มีโอกาสได้จบเลยครับปรเมศอุ้ยแล้วมาอีกทีครับปรเมศ ตรงนี้ไดสุเกะซาโตะจะล็อกแม่แต่ว่าผู้เล่นท่าเรือช่วยกันไว้ดีครับ แล้วยังเก็บได้ครับสวิทย์พันทอง โอ้โหแกล็อกหลอกไปทีครับเนี่ยครับเป็นนิติพงษ์ที่ตามมาไล่เลยนะครับ วีระเทพป้อมพันธ์ไปทางซ้ายครับ ไดสุเกะซาโตะยกมาวีระเทพในกรอบเขตโทษแล้วยกจังหวะนี้แม่เนี่ยครับคือจังหวะที่กระดกนี่มันยาก
ไอเดียดีมากครับดูซาโตะชิปให้ตรงนี้ครับแล้วหลุดไป แม่ต้องชมครับแนวรับของการท่าเรือ
เอาละครับดูจากการยืนนี่เหมือนจะขยับเอาเนลสันโบริยาเล่นตรงกลางนั่นแหละครับ
ใช่ครับ
แล้วก็โยกอดิศักดิ์ไปทางขวานะครับ เอาครับคืนกลับไปครับตั้งกันใหม่ วรวุฒิ ผู้สินมองว่าดันเลครับไปทำฟาวใส่วรวุฒิศรีสุภาแหละครับ
ไปทีนึงแล้วครับ ดูครับจังหวะที่เอลิสตล็อกคืนหลังแล้วจับบอลแรกเหมือนจะไม่ดีครับ แล้วเปิดตรงนี้ดาเลแกทุ่มสุดตัวเลยครับ
แล้วที่จริงดาเรต้องระวังด้วยครับคือแกมีใบเหลืองไปแล้วด้วยนะครับ
ใช่ครับ แต่ความทุ่มเทก็ต้องให้แกนะครับ
ครับ ไปให้ตำแหน่งถูกๆหน่อยฮะ
บทจะเนียบก็เนียบเกิน
หาครับตั้งกันใหม่ครับลูคัสโฮชา พยายามบอกให้เพื่อนนี่หาช่องกันหน่อยครับสลิงคานครับอุ้ยแล้วพลิกสวยครับมาแล้วครับ ลากมาสวยครับ ทางขวาว่างครับไหลมาที่สุพร สุพรไหลจังหวะนี้แม่เนี่ยครับตรงกลางมีปรเมศอาจวิไลลงมาครับยังเก็บได้ครับสุพร กลับมาตั้งกันใหม่ครับสรวิทย์พานทองเปิดลูกนี้เข้าไปอุ้ยแล้วล้มคว่ำไปแล้วครับแม่เอเลียสดอลลอครับตั้งกันใหม่เควินเปิดไปยังเคลียร์มาได้ครับโฮชา มาทางไหนไปทางนั้นครับแดนเลแกบัง แดนเลใช้ศีรษะแล้วโดนเหนียวจังหวะนี้ครับโอ้ต้องเป่าแล้วครับผู้ตัดสินครับคุณมงคล
ใส่หัวด็อกแดกเลยครับศิวกรดูครับดาเลแกใส่ความใหญ่และเหลี่ยมที่ดีครับบังแล้วหัวไถไปเนี่ยครับ โอ้โหกอดคอเลยครับสำหรับศิวกรครับ มาริโอต้องถามเลย จะฟาวตอนไหนครับ
วีระเทพแม่โดนแม่เนี่ยครับลงมาธนาสิทธิ์ขยันครับแล้วจะเป็นบอลสวนของท่าเรือมาแล้วครับ ทางซ้ายครับเนลสันโบนิยาติดเครื่องเนลสัน เข้ากรอบเขตโทษครับล็อกเข้าขวาลูกนี้ ล็อกอีกทีแล้วไหลมาอู้เนี่ยครับบอลกำลังจะเข้าทางของธนาสิทธิ์ครับโดนเคลียร์มาได้ครับ ลงมาแกกระชากเลยครับเนลสันอู้จังหวะนี้ครับ คือตอนนี้เนี่ยผู้เล่นท่าเรือล้มคว่ำไปแล้วกล้องจับมาที่ดันเลแล้วครับมีอะไรครับ
ล้มไปแล้วแล้วจังหวะก่อนหน้านี้ครับโบนิยาเกือบได้ยิงครับโอ้จังหวะ ล้มตัวสกัดออกมาได้ครับ นามเวทเลยครับนี่ครับจังหวะที่จะพลิกครับแล้วเจอเหนี่ยวไว้โอ้โหมือซ้ายครับ ดูอีกครั้งครับชัดๆตรงนี้ เป็นจังหวะที่บังเหลี่ยมบังบอลกันเลยครับแต่ว่าวรวุฒิเนี่ยชลบุรีเกมล่าสุดครับ
คือแกไปอยู่แบงคอกนี่ขนาดเจ็บนะครับก็ยังยิงเยอะเลยครับเนลสันโบนิยาครับครับเกมเดินต่อครับกำลังจะเข้า15นาทีสุดท้ายครับไดสุเกะซาโตะ คืนกลับมา ตั้งกันใหม่แล้วเปิดจังหวะนี้เข้าไป ก็เบาเกินไปแล้วครับ เข้ามือของบรวุฒิ
แล้วบอกเหมือนกันเลยเพื่อน
ครับ
เอาละครับ15นาทีสุดท้ายครับที่พัทสเตเดียมครับเจ้าถิ่นการท่าเรือ FC นำ SG เมืองทองยูไนเต็ดอยู่ 1-0 ครับจากก็ธนบูลเกษารัตน์ครับ ทั้งสองคนนี่ถ้าได้ลงนี่ก็ถือว่าเจอทีมเก่านะครับ มิดฟิลด์ที่ ติดทีมชาติไทยทั้งสองคนเลยครับทั้งชับปุยแล้วก็ธนบูลครับ
ถือว่าชุมนุมศิษย์เก่ากันเยอะครับเกมนี้ครับ เอาครับบอลตรงกลางสนาม สรวิทย์พานทองครับเบิ้ลขึ้นไป เก็บได้ครับวันนี้นี่แกทำงานหนักจริงๆครับดันเลแล้วเอาอีกแล้วครับแต่ว่าจังหวะนี้ไม่มีเสียงนกหวีดดันเลเปิดไป แล้วจังหวะนี้ครับไดสุเกะซาโตะล็อกเข้าขวาจากเข้าซ้ายมาอีกทีครับ สหรัฐ ไปอีกที ซาโตะวัฒนาพลายนุ่มล็อกแล้วไป
แต่ดูตรงนี้ก่อนครับเกี่ยวหนีมาแล้วเจอล็อกข้อเท้าตัวนี้ก็ชัดเจนครับซิโกโซเรสปิวว่อนเลยครับ
ครับ
ของทางฝั่งท่าเรือเนี่ย3ใบไปแล้วนะครับ ส่วนของ SG เมืองทองก็2ใบครับ5ใบเบ็ดเสร็จครับ ถึงขั้นต้อง <laughs> หิ้วปีกออกมาเลยครับสรวิทย์พานทองครับ
คือตราบใดที่ตามหลังสกอร์เดียวครับมาริโอยูรอฟสกี้ก็ยังมีโอกาสนะครับ ผู้มาเยือนครับ
ครับ
ครับ แล้วเป็นสารัชยิงโอ ดูครับคือแกหลอกกันตรงนั้น 2-3 คนครับของวรวุฒิศรีสุภาครับ
นี่ครับ ถ้าหล่อแบบนี้นี่
ครับ
คราวหน้าเราต้อง <laughs> สมาธิดีๆครับ
คือหลอกแบบสะดุ้งด้วยนะฮะ คือหลาวครับยังเติมขึ้นมาครับฝั่งของนิติพงศ์ เข้ามาชิงกับอดิศักดิ์โดนเคลียร์มาครับ ลูกนี้เปิดมาสวยเลยครับ สหรัฐมองทางขวาเปิดมาวิ่งหน้าตั้งมาแล้วครับแม่เพิ่งลงมาใหม่ด้วยครับภูมินเปิดลูกนี้ผู้ตัดสินให้ใครนะครับ เป็นบอลทุ่มนะครับของเมืองทอง ชิงกันสวยครับสุพรเบิ้ลเข้าตรงกลางครับเอาครับภูมินลงมาใหม่นี่ต้องเคลื่อนเยอะๆครับไปที่วีรเทพป้อมพันธ์ครับออกไปทางซ้าย บอกเพื่อนแล้วครับให้ขยับหน่อยครับสลิงคาน ไดสุเกะซาโตะ ไดสุเกะบอกขอไปเองล้มคว่ำไปหันมามองผู้ตัดสินไม่ได้ครับโอ้โหแล้วดูอาการแกครับ
กิดไว้นิดนึงครับแต่จังหวะนี้ไม่ฟาวครับดูครับพาไปโอ้โหทั้ง3คนนะครับตรงนั้นครับ
ครับ
นี่ครับจังหวะของโซเรสครับดวลกับสลิงคาแล้วให้อ้อมหลังมาครับเควินเปิดด้วยขวาแล้วแม่จังหวะสุดท้าย เจ้าตัวก็ยิ้มเขินเลยครับเปิดด้วยขวาไม่ถนัดเลยครับบอลไปลงมาแล้วครับสุดหล่อครับชาริล ชัปปุย
วันนี้นี่หลายคนเจอทีมเก่านะครับเอามาใหม่ครับเมืองทองเวลาไม่หมดก็ยังมีลุ้นครับบอลอยู่ที่ปรเมศ เข้ามาครับ สหรัฐ อ้าวสหรัฐยังได้ครับสหรัฐกัญญาโรจน์อุ้ยโดนจิ้มจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่เป่าครับโอ้โหครับผู้ตัดสิน
ก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับนี่ครับเจอ วางเข้าไปนี่ยังลุกไม่ขึ้นเลยครับสหรัฐครับ
เนี่ยแหละครับ
มาแล้วครับจังหวะแตะโอ้โห จังหวะเข้าของเอเลียสดอลลอครับ
คือบอลก็โดดเร็วขึ้นมา ยังเก็บได้ครับชาริลชัปปุยส์ ของมาสวยครับสุพร ภูมินครับคือลงมาใหม่นี่ก็แม่พยายามช่วยทีมนะครับ ย้อนมาครับโฮชา ดังวันลัน ไล่สูงเลยครับท่าเรือครับเอาครับแกวมาสวยครับจังหวะนี้ บอลอยู่ที่ปรเมศอาจวิไลครับ ภูมิน ทางขวาสุพรเติมมาแล้วครับ จะมีสักลูกไหมสุพรเปิดมาแล้วลูกกดลูกนี้โอ้โหครับแม่เนี่ยครับมีโอกาสวางเท้ายิงเลยครับแต่ว่ายังปัดออกหลังไปได้ครับต้องชมวรวุฒิ
ปล่อยให้โล่งได้ยังไงครับบอลจากสุพรครับแบ็คขวาเปิดมาแล้วเป็นแบ็คซ้ายครับตัวสำรองที่เพิ่งลงมาครับสกุลชัยแสงโทโพครับ ได้แปด้วยซ้ายครับโอ้โหบอลจะแสกหน้าครับแต่ว่า
ไดสุเกะซาโตะนะครับเนี่ยครับแกลงมาแทนครับสกุลเปิด ขึ้นมาจังหวะนี้ครับยังเก็บได้ที่กลางสนามครับ วันนี้วีระเทพป้อมพันธ์ก็พยายามที่จะปั้นเกมให้เพื่อนครับออกมาทางซ้ายครับเอาครับ ปรเมศไหลเข้ามาเนี่ยครับตรงกลางมีทั้งดันเลศูนย์ครับ
โดยได้ประตูจากไอศักดิ์ไกรสอนครับนาที 31 ครับแล้วก็ เนลสันโบนิยานาที 86 ครับทำให้ตอนนี้พวกเขาครับ 13 นัดมี 31 แต้มครับการท่าเรือ FC ยังอยู่อันดับ 2 รองจากฝูงต่อไปครับส่วน SCG เมืองทองยูไนเต็ด 13 นัดยัง